เข้าห้องน้ำก่อนนะเดินก่อน
เจนี่ต้องเป็นเจ้ามือสั่งบ่เสียเงิน
แม่นปากกายะ
เราก็บ่ต้องยาก ถ้าไม่โมโห ถ้าอารมณ์ไม่ขึ้นก็ไม่ยัก
อืม
อารมณ์ไม่ขึ้นก็อย่า
เอาอยู่บ่
เอาวะนี่
เอาหมด
เอาร้อยเปอร์เซ็นต์แม่นบ่
อ่ะ
สดชื่นแล้วเอาหมด
ห้าสองเอี่ยว
สามอีกแล้ว
หืมห้าสองตำหาเจ๊
เต็งสามสามอย่างวะอ่าสาม
หาเอี่ยวน่ะ
นั่นละสี่ใช่ไหม
อ่าสาม
อันนี้ห้าใบ
เออยังละยังละหา
อันนี้ห้าห้าห้า
สองเอี่ยวกับหา
โอเค
ตำเอี่ยวไปเลย
อืม
เอาเจฟังเด้อหนึ่งสองสามสี่อยู่ผ่าปากผ่าปากอย่างละครึ่งขันหนักหนักหนักเอียวกันเดียวกัน
อืม
สี่ข้านนะ อยู่ผ่าปาก เปิด
ชม
ชม ฉาม ฉาม แล้วก็เอียว
สูงหก
ฉามฉามฉองเมตร ฉามฉองด้วย เรียบร้อยดี
เจ๊
เดี๋ยวตัวนี้พร้อม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาเอาตัวนี้พูดตัวผลมาอยู่ผ่าปาก
นี่พาปากไว้เลย
เนี่ยเนี่ยตัวนี้
เอาจะเมาเดี๋ยวดิ
เออเมา
เออเนี่ยอยู่ผ่าปากเดี๋ยวเดี๋ยวตัวตัวนั้นกิน
อันนี้กิน อันกินไป
ก็คือบริยิน
เนี่ยตัวนี้กิน
กินแค่นั้นนะ
สองอันกิน เนี่ยตัวเนี่ยตัวนี้อยู่ผ่าปาก
เออ
ก็คือบริยินมาเมา
เออ
บ่ได้ยินเนี่ยเจ้าเอาหูไปพุ่นอยู่ในโพนพุ่น
เออ เออ
ไปคุยกับปวกเลยไป
เออเจ๊ไหมอยู่พาปาก
สิบมีผ้าปากสิบใบได้สองหมื่นนะ
อ่าสองมาอีกสองหมื่นโอเค รู้เรื่องจ้า
หก
ฮะ
เอาสิบใบมันยี่สิบใบจ่ายให้ไปเมือง
เดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่เอานี่เอาไว้เจ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอย่าเผาจับอย่าเผาเดี๋ยวข่อยสิเคลียร์ซะก่อนนี่เอานี่เจ้ากินไปนี่หนึ่งสอง
อย่าเพิ่งจับเพิ่งจับเพิ่งจับ เออ
เจ๊เจ๊ก็สิจ่ายจ้ะนี่
สามสี่ เอ
ใจใจ
อ เอาไว้ซะก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไว้ก่อนไว้ก่อน
อืมนี่นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันบ่มี โอ้
นี่เจ้ากินไปนี่นี่เนี่ย
อ่า
โอ้ขอบ
เจ้าจ่ายมาแต่บัดเท่าเนี่ย
เขาว่าสิจ่ายตัวนี้คนบ่จ่าย
เย้ยเอียวว่ามีเจ้าสิไปจ่ายจังได
จ่ายสามหมื่นขายหมื่นหนึ่งเอาไปไปนับ
ขาดหมื่นหนึ่ง
เออจังสี่ถูกต้องอีกหมื่นเดียว
เออขาดอีกหมื่นหนึ่งเออ
สิมาจ่ายจังไดตำเอียวมันบ่
เวลาอย่างหมื่นเดียว
ว่าสิจ่าย
มีเอียว
มันมีเอียว
ตามเมีย
เออบ่มีเอียวจักเม็ด
เออ
มั่วแล้ว
เอาไปครบ
อันนั้นหมื่นหนึ่งเขาน่ะเต็งสามของไปอีกเขาน่ะ
โพดแล้วโพดแล้วเจเนี่ย
สองหมื่นสองหมื่นห้าโอ้ยสะ
อันนี้ อันนี้ได้สองหมื่น
จะมีถุงบ่
อีกหมื่นหนึ่ง
ถุง
ถุงขยะ
ถุงขยะนี่นะ
อีกหมื่นหนึ่งเจ
ถุงใหญ่บ่
ยกถุงมาใหม่ใส่
นี่แต่ถุง
เลือกพิมพ์เองพรุ่งนี้ก็ได้ละมั้งเดี๋ยวค่อยไปทิ้ง
ครบแล้วก็
สามสองได้สองหมื่น
อืม
ของเจ้าลงยังเจ้าลงยัง
บ่บ่ถือ
บ่ถึงเนาะ
ตำเอียวเต็งต่ำสองเอียว
ติงยังก่อน
เตตีตำไว้เต็งบ่ถือกัน
อันนี้กี่ใบ
บ่บ่ถึงเนาะ
จักใบ
สองครบแล้ว
คนละติ
เจ้าเนี่ยเป็นเบอร์เบอร์เบเบแล้วเจ๊เนาะ
คุยกับนอน
อยู่เอาอยู่ว่ากาแฟสิบกระป๋อง
บ่
ไม่ใช่เอาไปกินเองเด้อ
คอยอยาก
อย่าให้ลืมเลย
อยากนอนง่วงนอน
ข่อยแฮงมากง่วงง่วงดีๆง่วงดูๆ
ไอผีเรารอกินเงินเจ
ง่วงก็โป้งผม
เออกินจังไหนข่อยเอาตอนที่เผลอตอนที่ง่วงๆนี่แหละ
บ่
สั่นก็คือจะได้เงินเนาะ
ทำอะไรอ่ะ
เนี่ยเอาอยู่บ่
อืมเอาวะนี่ โอ้ยเต่งสามอีกคือโอ
เอา
เออ
ขย่ามาโลดสักหัวกิรีสิ
แล้วจะเอาลูกครูได้อย่างกี่
นะ
แล้วจะเอาลูกครู
ตาเนี่ยคันว่าสามกับสี่ละมันมี
สามที่ห้า
แม่นอืม
รถยาวเลยสามสี่หาเลยนี่ไปยาวยาว
ถูกต้องครับ
สามสี่ห้า
อืมเดี๋ยวนะหกเดี๋ยวงักนะ
หืม
อืม
หืมหืมหืม
อืมบ่มีดอกหกเลยครับมันอด
มีมี
สามกับสี่เท่านั้นล่ะมีสองตัว
ฮะหกสูงบ่
เออ
เต็งหก
อยู่ต่ำสามพี่แนวสิมา
หก
หกหกสอง
หกหกสองเต็งหก
มันฉามฉามแล้วก็หกโอ้โหโดนดี
กัก
คักเลยสามหา
หกสูงบ่ห่วยอิหยัง
หกสองเอาบ่หกสองเอามานี่ขัดว่าเอามานี่
ไป
เอามาเอาไปให้มันปิว
เนี่ยสามสามแล้วก็อิหยังวะสามสาม
สามสามหกเลย
เต็งหกเต็งสาม
เออ นี่
เพื่อเอาสองดอก
แนวมัก
เออเต็งสามหกหกสูงนี่ใส่ห้าสาม
สามสองเม็ด
กับของเจ้าหันละ
ไป
เออ
หกสูงยักยักมาได้ไหมวะ
ยังมาจากสามที่ห้า
เออโอเครู้เรื่องไป
โอ้ย
ชม
มันมันผัดแห้งเลยนี่
มีงสี่หลายแต่ไปสี่สี่กับสามหลายเถอะ
สามสี่
หมุนขามันนั่ง
แม
โอ้โ
มาดู
่โดนเต็มเต็ม
หเต็มเต็มเลย
มาตีละฉี่ฉามฉี่ฉาม
เลย เต็มเต็มที่ถามที่ถาม
ฉามสองเมตร
ที่ถาม
เรียบร้อยดี
ที่ถาม
สามสี่สาม
หาโทเมส
เรียบดีเรียบดี
สี่สามหมื่น หมื่นหนึ่ง
เรียบร้อ
เรียบร้อยดี
ย
เรียบร้อยดีเรียบร้อยดี
เรียบร้อยดี
เอา
อ่า
สามสองตัว
คนเดียวสามสองตัวอีดี
มา
ฉามฉามเหมือนกันวะ
ช้ำช้ำ
ของเจ้าบ่
แม่น
ไปเจ๊จ่ายมาอีกสี่หมื่น
สี่หมื่น
อ่ะหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นสามหมื่น
แฟนพี่
เจ้าจ่ายไปทางพุ่นแหม
เออ
ห่วย
สองหมื่น
โอ้ข่อยบ่ได้รู้ปานนั้นเด้ข่อยบ่ได้นำ
ครบยัง
โอ้ย
เออของข่อยทางพี่บัดนี้
นี่ทางนี้
ฮะ
ทางนี้
ของเพิ่นสามสี่ของเพิ่น
ข่อยกักกักสี่สามข่อยกักสี่สามต้นสี่สาม
แมน
นี่ต้นทำที่หาไง
เอาอันนี้มันสี่สามบ่แม่นบ่
อันนี้มันสี่สามซื่อๆสามสี่หาขอยยัก
บอนี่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 ถาม
อ้าว
เอาข่อยก็ลงนี่ล่ะข่อยลงเนี่ยเอานี่ของเจ้าไปเนี่ยห้าใบของข่อยสอง
คัน ห้าใบ เออ
อืม
สองใบก็เอาไปนี่
เออ
สี่ใบก็เอาไปนี่
ครบบ่นี่
อันนี้ห้าใบเด้อ
ห้าใบครับห้าใบห้าใบ
ไปครบ
เอ้ยครับ
สามสี่หาเจ้าจะไป
ห้าใบ
ห้าใบ
อืมทำมันเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เก็บลงมาที่นอนได้จากที่นอนเด้อ
เก้าสิบสิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ากัก
เก็บลงมาไปสอบขึ้นไป
กักสี่สามเนาะ
สามสี่อืม
โอเคโร
มันเหนียว
จบ ไป
แล้วก็เต็งสี่เดี๋ยวทางพุ่นเดี๋ยวเจ้าเต็งยังที่ไหน
บ่ได้เตียง
เอาบ่
บ่ได้เต็ง
เออบ่ได้เตียงทดอย่างเดียว
โอเค
ไป
ไปเจ๊
ไปยักแต่กักอย่างเดียว
โอ้ยเสียงนี่
กล้องเราไปทิมข้างนอกพุ่น
เสียงนี่นะ
สี่สองบ่
บ่หากับสองเอาบ่นี่เจ๊
เดี๋ยว อย่าบอกสู้เปิดฟ้ากูแห้งเลยสิ <laughs> อาจจะอ่านถึงปะนั้น
ฮุบไปฮุบมาอยู่จะไม่ยังตัวไม่ยังฮุบไปใส่ตาบนนอน
เต็งห้า
เอาไปทิมกล้องนะเอาขึ้นไปยังเถอะ
ยิงออกสามสี่ห้าบ่
เบิ้ง
ทดหาสองเลย
มันก็สามแล้วมันหลายกว่าไหมสามบ่
แมน
หัว
แปดสามอหย่างวะสามสี่สามเอียวสามสองสามสองนี่นะเอาแปดใบเอาไปสามสองนี่แหละเพียงสามกับสามสอง
ก็สิซ้ำอยู่แท้อือ
เอาไหมพี่เอก
เอาหยังข่อยก็เต็งห้าไหม
เดี๋ยว
เออเอาหยังก็เจ้าต้องลงต่ำสามบ่แม่นตัวนี้
ตำสาม
ต่ำสามแล้วเจ๊เจ้าอยากบ่
ตำสามเขาลงตำสาม
เจ้าอยากต่ำสี่ติเจ๊
ตามที่อยู่ใส่
ตำ
เอ้
ตำ
สาม
ย
สามเขาลงตำสาม
เอาที่ลมมันพัด
มือ เจ้ายุบ
เจีย
เอาไหมกองเอาไหวมองเก่ามั้ย
บริเล่นเด้อ
เออ
อืม
เอาไป
กักบอลบ่เฮ้ยติงติงสามอ่ะ
เต็งสามกับตด
เต็งสาม
เต็ง
อ๋อ
เต็ง
เต็ม
สามกับต่ำ
สาม
เต็มค่ะ
เปิด
เปิด
อุ้ย
หกสี่สองเดี๋ยวเจ๊ขอซื้อขนมจากสิ
โอ
บ่มีไผได้เอาเต็งหา
้ อืมไปหาคือว่าอ่ะ
ข่อยก็มักหาบ่หัน
คือบ่หกสามสองสองสามสี่
มักหากับสองมามัน
บ่หนาเอ้ย
โอ้ออกหาสี่สองก็ได้ดอก
อืม
เห็นบ้ากันเลยราคานี่ข่อยบ่มักเลย
เวลากินกินถึงแล้ว
ไม่ใจใจคิดเลย
เวลากินกับกินแปดให้
เวลากินกินบ่ได้จีบ่กินดิบ จีบ่
กินดิบ
เอาอยู่บ่
นี่ตานี่สามฉามฉี่
เออซียูแท้ละ
เอาเบิ่ง
มันมีสาม
ยังหกหาดเลยนะ
อืมเต็งหาซื่อ
สี่ไปเต็งสี่อ่าเต็งสี่เลยความมีสี่อยู่เหรอ
อืมสี่กับสามอยู่อยู่แล้ว
เออ เออ
เบิ่งผิดอ่ะ
เจ๊เดินมาเดินเจ๊
อืม
เอาหาสองมา
อ่าสอง
อยู่ต่ำสามอยู่ต่ำสาม
สามใบ
สามฉามฉี่หาสี่มาอยู่ต่ำสาม
สี่สามใบเอา
เอาเปิดเจ๊
เดี๋ยวเทเจ๊เดินมาเดิน
ไม่ดี
ไม่เดินเหรอ
โอ้ยข่อยมักสามหลายกว่าหมู่โอ้เต็งสามเลยบ่ต้องโกงนกกัก
อืมเปิด
สามไม่บ่สามสี่อุ้ยสี่สาม
สามสี่สี่
อ่ะ
สี่พอสี่
สี่สาม
ๆดีแล้วมาอยากเจ้า
อ่ะ
สองหมื่นต้องข่อยเลยผู้เดียวสองหมื่น
จะไปเรียนดิ
เออผู้เดียวสองหมื่นโอเคเต็งสี่สองหมื่นต้องข่อยผู้เดียว
เอาแล้วสามกับสี่มาอีหลี
ไป ไปดีบ่เหลือ
เจ็ดแปดเก้าสิบห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเครู้เรื่องเต็งสี่
สี่สาม
ออกดีเนาะสี่สามนี่
อืม
ห้าใบ
อือ
เพิ่นเขย่าดีก็ยังวะคันบ่เขย่าดีมันบ่มาซั่น
มันก็ยาวดีว่าสันเจ
ยาวดีเดี๋ยวเราได้เงินเปลี่ยนไป
เอ้าเป็นให้ยังนั่นน่ะ
เขย่าลูกน้อยบ่เจ๊บัดโอ้ยลูกทอกีตาร์นี่
อืม
ได้ละลูกน้อย
อืมสามอีกแล้วฉามฉามเอี่ยวไป
ลูกน้อยเอ้ย
น้อยกว่านี้ดิ
นะ
หน่อย
น้อยกว่าบ่
บอกกัดซ้ำกันกับอันอยู่ในนี่
อันนี้สำคัญสี่หุ่น
ตดปานตาเห็นเลยเลย
สองสามหุ่น
ตดสามเอี่ยวมัน
สามสี่ห้า
ห้าสามเอียว
ตำเอียว
นั่น
อืม
แม่ก็ยาวลงไป
ตำสอง
อืม
เจ็ดพันเอาตำสองพอได้บิด
คอย
อ่าเต็งตำเจ็ดพันเอาเต็งตำเอ็ดตำสองนี่หาสามบ่นี่
ยัง ยังนี่เต็งต่ำ
เต็งตำหาสามไปใส่สองเอียวเลย
นี่สามสลูกนี่ลูก
อ่ะไป เอาสองเอียว
มันเขย่าแล้วเป็นแต่ลูกสาม
อ่ะเปิด
ไปชม
ลูกเดิมมันหน่อยโพด
เจ๊เบิ้งมีฉามบ่
เบิ่งกินเบิดแล้ว
ทีเอียวสองอ้าสองเอียวเรียบร้อย
สองเรียบร้อย เรียบร้อยข่อยเอาจากสองตำมาเด้อข่อยบ่ได้เอาสองเอียวเลย เท่าไหร่
สองเอียวหกใบ
โอ้
สี่สองเอียวประสัน
เอามาให้ทั้งนี้ไหมคนถือแมวเตะไหมโอ้ย
ตา ย ข่อยเสียหลายเลยตา
บอสไว้เจ็ดพันเอง เนี่ยเจ็ดพันเนี่ยตามเจ็ดพัน
ขึ้นไปสามพัน
ให้ไปสามพันนะเนี่ย
ขอโทษไปยังเพิ่นให้หลายก็เอาติเลยเพิ่นแถมบ่ได้โกงเนาะเพิ่นแถม
เออโอ้ยไม่อยากโกงเราแหม
เพิ่นถึกเพิ่นได้หลาย
เอาไป
ยังนี่ตำเดียววะ
ตำเดียว
สองต่ำเท่าไหร่ก็ของเจ้า
เออ สองตำห้า
ห้าพัน
ผิดคาด
อ่ะเนี่ยสองต่ำหมื่นห้า
สองตำ
สองเอียวเท่าไหร่ก็
สองเอียวหกพัน
หนึ่งสองแม่นบ่ล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
เมียนยักษ์หาสามไปใส่สองเอียว สองหมื่นครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นสามหมื่นหกรวมเบิดได้อิหยังอีกค่อยค่อยเอาจากไสมาเต็งสามมา
เต็งห้า
เต็งห้าบ่หันบ่มีเนาะ
อืม อืม
บ่มี
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เขย่าเจ๊
เบิดแล้ว
เงา
ข่อยนี่เบิดแล้วติ
ค่อยเบิดแล้วเขย่าค่อยเลย
เอา
บ่ย้านซีอยู่ติ
บ่ฉันไม่มีอะไรจะเสีย
เอาแนวนี้แม่น
กล่องอยู่ผู้แล้วมา
แนวนี้มัน
เออนั่นแหละ
อืมเต็งสี่เขย่าค่อยๆจั่งซี้บ่มีสี่ก็จักสิว่าแล้วหกสี่สอง
มันก็เป็นตัวเดิมเหรอเฮาตัวเดิมสองเอียว
สองเอียวใส่สี่สอง
ตำเอียว
ตำเอียวไม่อยู่
ตำสอง
อันนี้สองเอียวบ่
อืมตำเอียวตำสองสองเอียวอย่างละห้าพัน
โอเค
อืม
อันนี้ก็ห้าพัน
อืมตำเอียวสองเอียวพระเอกยักไปเล่นบ่
หกสี่สองนะเจ๊หกสี่สอง อันนี้เต็งต่ำแม่นบ่
อืม
ชี้ตำไปชี้ไป ไป
เปิด
เอิดเป้าสาม
เอ้าสองเอียว
แน่แน่แน่
ฮะถือกันนะตามตามสามเขานะ
ต่ำสาม
ห้าพัน
ปล่อยไว้
โอ้ยมือหนึ่งรถ จับไปเลย
ห้าพัน
อาผ้านี่ว่ากัน
ปาดมาหลายแต่ว่าสาม
มันมีเอียวตัวเลยไหม
บ่มีเอียวไอ้เต็งต่ำ
สองหมื่นของข่อยหมื่นหนึ่งของเจ้าหมื่นหนึ่งแม่น
จากบัตร สองหมื่นเนาะ
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เต็ง ที่แรกข้อยเต็งหยังก็เต็งสี่เนาะ
สามสี่สิบห้าไป
สี่
โอ้เสียงสี่กับเสียงสามนี่ก็พอๆกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอันนี้
สองหมื่น
สองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะสี่หมื่นครบ
เราเราหนีเอียว หนีเอียวหนีสอง หนีสี่
มันดูเหมือนไปดี
ดีนะบ่มีสามสามเอียวนะคันสามสามเอียวก็สิโดนตำเอียวอีก
เอาอยู่บ่จั่งซี้แหม
เหยียบโดยสันเอาเบิดอะ
สองบ่สองหรือเอียววะจะบ่มีเอียวแท้ล่ะ
หนึ่งสองสามสี่สี่สองเอียว
ลูกน้อยเนาะเอาไปมันหกเลย
อันนี้ก็ขาดไปแล้วก็บ่ได้ไปซื้อมาใส่ใหม่มื้อนี้
เอาที่ข่อยเต็งซีมันออกยังไง
มันหนึ่งหันบ่ตะกอน
ตอนหน้าทา
ตะก้อน ตะก้อนข่อยเต็งสามเนาะ
ได้ไปซื้อมาใส่ใหม่อยู่
ดอกสี่สองเอียว
อืมเจ็ดใบ
แม็กเบิด
เอาเปิด
เจ๊เอาเฉพาะนี่นะกักกักหาซีเนาะเต็งซี
อืม
เต็งซีใส่หกซีกักหาซีเนี่ยไม่ใช่หกหาอ่า
โอ้ขายกันนะหกหา
ไป
เปิด
ชมเด้อ
อะไรไม่จริงเนี่ยหว่า
ไอ้
มันมีห้าห้าสอง
มีหกมันมันมีหกไง
นั่น
เห็นไหมล่ะ
อุ้ยหกอีหลี
มันมีหกไง
โอ้ได้เดาว่าถือแล้วเสียหลายเด้อข่อยบัด
ถูกหมดเลย หก หกสองดอกนั่นน่ะ
หกหาอีกพะโลอีก โอ้
ขายบอกขาย
เสียจากบาทบ่เนี่ย
หมื่นหนึ่ง
ตัวเจ้าตัวเจ้าตัวหยังก็ข่อยมาใส่สีต่ำ
สองหมื่น
หกหกสูง
หกสูงแม่นบ่
หมื่นหนึ่งเนาะได้สามหมื่น
หกสูงเต็งหกอ่ะ นั่นลงทุนเท่าไหร่
หมื่นสองหมื่น
จ่ายหมื่นเดียว
สองหมื่นสองหมื่นหนึ่ง
จ่ายหมื่น
เออ
ได้
หนึ่ง
สองหมื่น
หมื่นเดียว
สองหมื่นหนึ่งเดี๋ยวไล่เลย
เอาให้ข่อยหมื่นหนึ่ง
ไออันนั้นหมื่นหนึ่ง
กักหาสี่ข่อย
กักหาซี
หมื่นหนึ่งกันนะเอามาหมื่นหนึ่งอยู่มือนะ
เอาโอเคนะกักหาซีหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว หมื่นหนึ่งได้ทั้งหมดสองหมื่นห้าหมื่นหนึ่งได้สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ยี่สิบห้าเอากักหกห้าไป
แล้วก็เต็งหกหมื่นหนึ่ง
เต็งหกหมื่นหนึ่งหนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่น
แล้วก็หกสูงเจ็ดใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวสองหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะได้สามหมื่นหกสูงเท่าไหร่ครับ
เจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไป
ครบอ่า
โอ้เจ๊เขย่าดีแท้เจ๊
ว่าบ่ไปไป
เขย่าจังไหนคือไปเรื่องสันหนึ่งเออเขย่าของสีนี่แม่นสิเป่าสาม
บอกยังตายแต่ก็เปลี่ยนดูบ้านนี่จะถืออยู่เหรอ
เอาของสี่นะ ตานี่นะขันข่อยบ่ถึงนี่ข่อยสิเศร้าเด่น
เจ้าดีนะคือเก่าเนี่ยถือเรียนคือเก่าคือบ่นสิบ่ซื้อไว้บ่ซื้อหัวซื้อหัวมัน
กักหก
โต๊ดสามสามได้บ่เนี่ย
ซื้อคือเก่า
โต๊ดสามสามได้จากต่อสิบต่อบ่เนี่ย
จักแล้ว
อันนี้ข่อยติงหาแมันบ่เจ้าอยากไปติงสามแมันบ่
โต๊ดสามสามได้บ่
บ่ค่อยตรวจซ้ำๆ
ได้ได้ได้หกได้หาต่อบ่
กักตด
บ่
กักตด
ตรวจสามสองก็ได้คืออยู่
กักตด สูงนำเอา
ต้นสามสามอ่ะ
บ่เดี๋ยวก็จ่ายตามนั้นนะ
บ่เอาแม่นบ่
มันมีสามกับสอง
หาสามกี่ใบเนี่ย
อ่ะสามสองก็ได้วะ
สี่ใบ
สี่ใบ
ไปว่าสามมาสองเมตรอะต้นสามสาม
อยากแม่ค่ะ
หาสามหกเอ้ยหกสี่เนาะได้หกสี่อีกเนาะมาหกสี่อย่างเดียว
ฮะ
อืม
หกสี่มาอยู่หาสาม
อืม
เต็งห้า
นั่นแหละ
เอาปากกาหาสาม
เป็นยักษ์เสียหา
มันต้องมีสามละเปิด
ไป
เพราะว่ามันมีแต่หกกับสี่นี่
สามสาม
หกสูงกี่กี่ใบสองใบบ่แม่นบ่
สองไป
โอเครู้เรื่อง
สามสามสามแล้วก็สาม
เออสามอีหลี
มาทีละสามสองอ่ะมาทีละมาทีละ
เอาได้อยู่ ได้อยู่หกสี่อะ
เต็มเต็มอ่ะ
กักคืน
อ่ะ
ตัวเต็งแค่บาทหมื่นหนึ่งบาท
เรียบร้อยมานี่
ฮะ
ตัวเต็งแค่บาท
กินเอาเจ
บ่กัก
อันนี้สามหมื่นนะนี่
กักซื่อๆกักกักกักหกสี่
อืมของพี่แค่บาท
หมื่นเดียวบ่ถือดอก
หกสี่
คุณ
ข่อยมาเต็งสาม
นี่น้ำข่อยสามหมื่นหกหมื่น
เลยกักคืนซื่อดอก
ไป
เห็นสี่มากแล้วแม่
สามสามข่อยบอกแล้วข่อยสิเศร้าคันข่อยว่าถึงเนี่ย
ใส่ที่สามก็ดีละ
อันนี้ อันนี้สองหมื่นห้า
ทิ้งแห้งไงเนาะ
ถิ่มแห้งไรเจ้ให้ข่อยได้น้ำแน่ข่อยเสียไปหลายแล้ว
มือเก็บด้วยเขาไม่ได้จ่ายเดี๋ยว
เจ้า
เออทิ้งแห้งมีร่มไม่เจีย
ถิ่มแห้งแล้ว
ให้เขาจ่ายเงินก่อน
ถึกซ้ำนี้นึงก็มีอารมณ์เนาะเจ้าเนาะ
อ้าวครบ
สองหมื่น
สองสามสี่
กากหกสี่เจ้าเท่าไหร่
มันเดียว
หมื่นหนึ่ง
ว่าขึ้นหกที่สามเลย
สี่หมื่น
หกที่สามไงในเลย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามอ่ะหกหมื่น
หกหมื่น